Alltså.
Mm.
ยืนดีๆนะลูก
Mamma, jag många jordgubbar.
ระหว่างทางกลับบ้าน
Nej, det är inga bin. De flyttar sig, går dit.
เราเจออะไรรู้ไหมคะ
Mamma kan visa.
ข้อมทิตา
Filma där, mamma. Titta där får du se.
โอ้
Alldeles rött.
โห จูลินจูลิน
Kan smaka? Nej.
เออเออ
Jo.
ว้าว
Mm, gott. Mm.
ไหน
Fjantmaja.
น้ำทากินก็ว่าแซ่บ
Här också mamma ge.
ว้าวโอเคอุ้ยเยอะ มาก
Oh, gott!
อ่ะ plocka plocka สตรอเบอ รี่
Titta nu, titta nu, Jasmin.
สตรอเบอรี่ ป่า
Vi ska plocka.
ป้าด เยอะมากเลย
Ja, plocka då. Mm.
อุ้ยดูดู โอ้โหเต็มไปหมดเลย
Inte de som är vita.
มันอร่อยมากอร่อยกว่าส ตรอเบอรี่
Ta bara de som är...
ที่ปลูกเองมันหอมมากสตรอเบอรี่ป่าลูกเล็กๆแต่ว่าอร่อยหอมมากเลย
Kan inte ut dem.
เต็มเลยข้างบนอุ้ยอ๋ออ๋อแกรปปะ
Läppa. Mm, mm, mm.
ขึ้นบันไดน้ำมูขึ้นบันไดน้ำมู
Tunn.
ขึ้นบันไดน้ำมูโอ้โหเก่งมากโอ้โหขึ้นได้แล้วครับ
Här Jasmin. Här. Så.
เนาะทอทินปะปาจุลิน
Tack, tack.
มีลูกใหญ่โอ้โห
อะไรลูกใหญ่มาข้ามทอค่ะ
ลักโอ้มันอร่อยไหมพี่อร่อยใช่ไหมคะ
Upp, oj. <laughs>
Vadå?
Det var en liten gräshoppa. Jag hoppade upp i min hand.
ตั๊กแตน
Gräshoppa.
Mm.
อืม
Pappa!
Mm.
Titta!
อ๋อพลักค่ะอู้ลูกเกด
Åh, ja, där är gräshoppan. Oj.
Mamma.
Ja, den hoppar iväg.
โอ้เยอะมากเลยทุกคน
Ja.
Ah!
ต้นมันก็เป็นเหมือนกันกับสตรอเบอรี่นะคะลูกก็เหมือนกันด้วย
Mamma, gräshoppa, hoppa
ดู
här.
อ๋อตั๊กแตนกระโดดเขาถ้วย
Baba.
Mm. Det är jobbigt, Jolin. Ja, du ska inte ta den här skålen och så hälla ut det här.
Åh.
Där stora.
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
Åh. Åh! Det var samma.
อื
Mamma.
ม
Oh.
Försiktig จูลิน försiktig
Mm.
อิน
Läcka.
อ๋อ
Mamma, pappa.
Mm.
โอ๊ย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  Klätta Hålla i pappa.
Oh.
Mm.
Oh. Men vägde.
Ja, ska du smaka? Ja.
Nej.
ไม่โอ้สตรอเบอรี่น้อย
Mm.
La.
<laughs>
Ja, jag förstår inte vad du har för jävla smaksinne.
La. Mamma!
อืมก็
Du kan äta makrill i <laughs> tomatsås och du äter brieost som är lagrad. Och så säger du blä om smultron. Du är verkligen tvärtom. <laughs>
Vad heter den?
Smultron.
Ja.
Hej! Sluta! Donia.
ก่อนเนี่ย
Ska du gå ner och vänta till pappa är klar då, så du.
Mm.
ก่อนเนี่ย
Men du kan inte vara här, så du. Du kommer att ramla och bryta fötterna i de där skorna. Mm. Så.
Upp.
Mm.
Titta.
Mm.
Titta.
Ja, pappa tar hand om dem där, ser du. Stå still du nu så inte du ramlar. Mm.
Upp.
พี่ไม่ต้องปีนขึ้นมาสูงอยู่ตรงนั้น
Upp. Upp.
มาดูทางนี้ก็มีโอ้ยตัวแน่นอน
Pappa,
หมุน แล้ว
här finns jordgubbar här.
อื
Ah,
ม
Ja, pappa ska
ah!
ว้า
ta det.
ว
Oh,
อู้เก็บเก็บ
dåligt!
ตื่นเต้น โอ้ จูลีนฮิตตาพลอกก็ได้ฮะ
Där.
Lämna med Jasmin så อืม
Hade ni plockat klart eller gick ni bara härifrån?
Lite. Mm. Mm.
Mamma.
Ja.
You pick everything här nu.
ไหนไหน
Mm.
Du kan titta om stolar kan ta den. อืม อื
Mm.
ม
Ah, ah, måste. Ah, måste
จากบอกอีหยังจากบอกอีหยังมาจากนี่
แม่
โอ้ยใหญ่มาก
Det luktar gott om händerna, mamma.
Pappa inte titta på mig.
อื
Hanna.
ม
Känner du det? När man tar på dem. Det luktar gott.
อืมกลิ่นก็หอมด้วยอ๋อเอาเก็บอีกพี่เก็บอีกเอาใส่กับพี่จูจูเอาใส่นี่บรอ
Hanna med mig.
เอาพลอกกับเมียพลอกกับเมีย
Lämna på.
บลอ
Lut.
Slut หมดแล้วเหรอคะ
มันไม่ลอยหมด
ไม่หมดหรอกมันเยอะมากเอาเก็บอีกสิ พี่จ๋า
อืม
<laughs> เขาพากันเก็บใส่เจ้าของเก็บกิน กิจกรรมยามแลง ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่ม <laughs> อุ้ยดูดูความสวยงามในป่า
อืม
ดอกไม้ป่าได้นั่นอืม
Mamma titta, fin lilla.
ว้าว สวยมาก แต่ว่าระวังระวังนี้ไหมมันเป็นหนามนะนี่ อุ่น
ทำไม
ถ้าจับแล้วมันเจ็บนะเห็นไหมนี่ มันต้องดูด้วยว่าอันไหนเก็บได้ไม่ได้ ดอกไม้ป่าทุกคน ดูนี่ด้วย
Lilla.
สวยลีลาสีม่วง ไม่ปลูกก็มีกิน <laughs>
No.
โอ้เก่งมากจูลีน Titta Jasmin hon är duktig. Hon plockar mycket. อืม เอ็นดู ธรรมชาติสวีเดน
แม่ <laughs> สีแดง
เอามาใส่หน่อยค่ะ เอามา
สาม
เมื่อกี้ก็กินยูกุบได้อยู่ที่บ้าน ที่สตูกา ขับมาระหว่างทางก็มาเก็บอีก
มามา
<laughs> โอ้โห กินอย่างเดียวเลยเหรอพี่อะ น้องเป็นคนเก็บพี่เป็นคนกิน น้องบ่กิน น้องบ่เอิ่นทำทาซิมแซ่บเพิ่นว่าทำทากิน
มันแสบไหม
<laughs> จ้า
จูลิน
มันแซ่บกับหูจักเก็บนั่นไหมล่ะ
แฮ่จูลิน
ยืนกินอย่างเดียว โอ๊ย
En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio.
อืม
Jag tycker alla det
อืม
Wow!
ป๊าป๊าก็เก็บตรงนู้นนะคะ
มาอยู่นั่นด้วย
อืม ใช่ ลูกใหญ่มากเลย
ใช่
อืม
Jag hittar en mask
อื
på jordgubben.
ม อืม
Ja, jag blåser bort.
ดูดอกไม้ป่าอุ้ยมันสวยงามมากค่ะ ความสวยงามของสวีเดนหญ้าป่าเป็นดอกไม้งาม พ่อกับลูกอยู่คนละฝั่งนะคะ
Mamma,
อืม
titta! Woo!
โอ้ไหนดูสิโอ้เยอะมากเลยฟรีแดงฉ่ำจับดีๆนะลูกเดี๋ยวมันคว่ำนะคะ
จ้า
วันนี้ก็เอากิจกรรมมาฝาก ไหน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  Visa mamma สิ โอ้โห ของพ่อกับลูกเต็มเลย เยี่ยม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  สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มกล่องเลย ฝีมือ
Smultron.
มือตรอน <laughs> มันเอิ่นยาก สตรอเบอรี่น้อย ลีลาสตรอเบอรี่
Nej, röd strawberry.
อ๋อ
Lilla,
ลีลา
menade mamma. Hon sa.
<laughs> ลีลา
Fast hon har svårt med uttalet.
ออกเสียงยากเนาะ สตรอเบอรี่น้อย ผลงานของฝรั่งน้อยฝรั่งใหญ่เก็บวันนี้ค่ะ